มาฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้ของลุงพลณบ้านกกอกกันนะคะ ว่าจริง ๆ แล้วมันมีที่มาที่ไปยังไงเหตุการณ์ในคลิปเนาะ โอเค เราเริ่มกันเลยนะคะ ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี่นะคะ ตอนแรกๆเลยเนี่ยก็คือว่ามี เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ เอาเอกสารใบข้อร้องเรียนของคุณอัจฉริยะเนี่ยประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะคะ มาที่บ้านของลุงพลนะคะ มาร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของให้ตรวจสอบไม้ตะเคียนที่อยู่ตรงศาลแม่ตะเคียนนะคะที่อยู่ข้างๆบ้านลุงพลเนาะ แล้วทีนี้หลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็กำลังอ่านไป อ่านคำร้องไปว่ายังไงบ้างแล้วสื่อมวลชนเนี่ยก็ไปติดตามทำข่าวตรงนั้น
ทีนี้ผมตัดดูแล้ว
ตอนนั้นอ่ะก็คือเจ้าหน้าที่กำลังอ่าน
ไม้มันเหลือง ผมเกรงว่ามันจะเป็นไม้ตะเคียน
คำร้องอยู่ใช่ไหมแล้วทีนี้สักพักลุงพลก็เข้ามาแย่งไมค์ของน้องนักข่าวของน้องฟ้าไป แล้วหลังจากนั้นก็ ย่างเขามาใส่น้องเลยไหมเห็นบ่อยู่ในคลิปอ่ะเห็นบ่ย่างเขามาใส่น้องเลย พอทีเนี้ยเดินเข้ามาใส่น้องนิดนึงเนาะน้องก็พยายามแบบปฏิเสธอย่าเข้ามาทำร้ายผมผมแค่มาทำข่าวมาทำตามหน้าที่
ให้ผมถือหน่อยดิเป็นอะไร
แล้ว ลุงพลนี่กับมีการน้องบอกว่าลุงพลนี่ทุบหลังน้องสองเทือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ทุบหลังน้องสองเทือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ถือเฉยๆในช่องอะไร
แล้ว หลังจากนั้นนี่กับมีการสิพยายามแบบว่ามาดึงมากระชากแมสหน้ากากออกจากน้องเนาะแล้วทีนี้ยูทูบเบอร์ก็เลยเข้ามาห้ามแต่ทีนี้ก็เลยเดินออกไป พอเดินออกไปก็ กลับมาอีก โอ้แล้วกลับมาอีกดิแล้วกลับมาอีกรอบก็กลับมาอีกซึ่งเหตุการณ์เนี่ยก็จะชุลมุนอยู่ประมาณ1-2 นาทีพะนะน้องว่า นี่แหละจ้ะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน้องฟ้าก็เปิดใจนะคะว่าเฮ้ย ตกใจมากกับเหตุการณ์นี้ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย มาเกาะติดทำข่าวที่บ้านกกอกทำข่าวคดีน้องชมพู่กับลุงพลเนี่ยมานานหลายเดือนแล้ว ไม่เคยเจอลุงพลอาการแบบนี้ไม่รู้ว่าทำไมอยู่ดีๆของขึ้นเป็นอะไรเป็นอีหยังจังสิแม่จ้าแต่ว่าหลังจากนี้นี่น้องก็จะเดินทางไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่ลุงพลทำร้ายร่างกายค่ะ เอาติดตามกันเบิงตอนต่อไปเนาะเอ๊ะเป็นอย่างเราคือของขึ้น เราไปหูอีหยังมาหรือว่าเราคิดมากเรื่องอีหยังอันนี้ก็บ่เข้าใจคือกันเอาดูเจ้าทาเบิงต่อไปเด้อ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยจ้าที่ติดตามคลิปของพรก็ฝากกด Subscribe กับกดกระดิ่งในช่องพร Possible ไว้ได้นะจ๊ะรับรองว่าจะได้ติดตามทุกเรื่องที่น่าสนใจจะอัปเดตให้พี่น้องได้ฟัง ทุกภาคเลยทีเดียวจ้า